เจริญพรโยม วันนี้พระแดงก็ว่างทำวัดเย็นเสร็จแล้ว ก็จะมาสนทนาทักทายกับญาติโยม ญาติโยมอยู่บ้าน ก็อัดเสียงมาสนทนาคุยคนเดียวนะคุยให้ญาติโยมฟัง ก็คุยคนเดียว คุยคนเดียวนี่มันก็มีความสุข มันไม่มีอะไรทุกข์เพราะว่าคนเรานี่เขาบอกว่าให้จิตใจที่ให้เบิกบานให้ยิ้มเอาไว้ อย่าทุกข์อย่าเศร้าอย่าหมองใจ ที่เราหมองใจนี่เพราะเราไม่รู้เราก็ไปหลงติดไอ้โลกภายนอก โลกภายนอกเนี่ยมันก็จะมีสีแสง มีกลิ่น คนเรานี่มันก็มีกิเลสอยู่ทางอายตนะทางกายเราเนี่ยทางอินทรีย์ทั้งหกนี่แหละ หูเนี่ยยินเสียงก็ เสียงเพราะๆเสียงหวานๆเสียงคนพูดถูกใจมันก็ทำให้เป็นกิเลส ทำให้เป็นกิเลสถ้าใครพูดไม่ถูกใจก็เกิดโทสะโมโหเนี่ยมันเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ กิเลสก็เกิดจากกายเรานี่แหละเกิดจากตัวเราเนี่ย จมูกรู้กลิ่นไม่มีจมูกผู้ใดที่จะชอบกลิ่นเหม็น จมูกทุกคนก็ชอบแต่กลิ่นหอมๆทั้งนั้นแหละอาตมานี่ก็ชอบกลิ่นหอมถ้ากลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นกิเลสแต่ละวันละวันที่เราไม่รู้จักตัวของเราเมื่อเรารู้ตัวของเราแล้วเรามีกิเลสมากน้อยเราไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอกดูตัวเรานี่แหละ เราเนี่ยมีอินทรีย์ทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแหละกายก็รับหน้าที่เย็นร้อนอ่อนแข็งปวดพะเนี่ย กายไม่มีใครชอบที่ว่าถูกเจ็บๆทุกคนก็ไม่ชอบนะ ถ้าถูกนิ่มๆเนี่ยชอบนิ่มนี่เป็นกิเลส เป็นโลภะเป็นโลภะ เวลาเราเกิด สภาพอารมณ์เนี่ย จับ สิ่งใดนิ่มๆนิ่มนี่ก็มันก็เป็นภาวะธรรมอย่างหนึ่งทำให้เราเนี่ยเกิดกิเลส ถ้าหากไปจับถูกแข็งๆของที่มันเจ็บๆปวดๆแล้วเขาก็คงไม่ชอบไม่มีใครคงชอบละ ดังนั้นนะพวกนี้มันเป็นกิเลส เมื่อไปถูกของแข็งๆเข้าก็เกิดที่โทสะความโมโหเนี่ย คนเรานี่อยู่ที่กิเลสกิเลสเกิดที่ทางกายทางอายตนะทั้งหกเรานี่แหละหู ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเพราะๆเสียงเพลงเสียงคนคุยกันเสียงคนนิยมยกย่อง คนคุยว่าเราเป็นคนดีอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ชอบเมื่อชอบแล้วก็เกิดกิเลสเกิดโลภะ เกิดตัณหาขึ้นมาเมื่อมีคนพูดไม่ดีเข้าหูเข้าก็เกิดโทสะนะมันก็มีกิเลสทั้งนั้นแหละตัวเรานี้แต่ถ้าหากว่าเรา เรารู้ตัวเราว่าเราดีหรือไม่ดีก็ให้นั่งสมาธิ พิจารณาดูเนืองๆตัวของเรานี่เองเราไม่ต้องไปดูผู้อื่นเราดูตัวเรานี่แหละตัวเราที่เป็นธรรมะนะ ตัวเราเป็นธรรมะสอนให้เราเนี่ยรู้เราเอง ถ้าเรามัวจะไปรู้คนอื่นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราก็ลืมตัวเราไปอ่ะ เรามัวจะไปมองคนนู้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นดีคนนี้น่าชมคนนี้น่ารักมันก็เกิดกิเลสทั้งวันแต่ว่าตัวเราเนี่ยเราไม่เคยดูตัวเราเอง เราต้องรู้จักตัวเราซะก่อนตัวเราดีหรือเปล่า มีอะไรขาดบกพร่องสิ่งใดก็แก้ไขตัวเรานั่นเอง ดังนี้ก็มีพระแดงก็เอาธรรมะมาบรรยาย สนทนาคุยคนเดียวให้ญาติโยมพระอัดเสียงส่งมาให้ญาติโยมฟังทางบ้าน ว่าวันนี้พระแดงคุยธรรมะถูกอกถูกใจหรือไม่ก็ ไลฟ์เข้ามาทักทาย เข้าพรรษานี้ก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปเรียนธรรมะ ช่วงระยะเข้าพรรษานี้ก็ไปเรียนธรรมะ3 เดือนจนกว่าออกพรรษา ก็อยู่วัดก็ทำกิจวัตรของวัด ทำวัดเช้าวัดเย็นออกบิณฑบาตโปรดโยม กิจวัตรของสงฆ์ก็ไม่มีอะไรอ่ะฉันแล้วก็ถูศาลาวัดทำความสะอาดวัด ทำเรียกว่าปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่ท่านบวชให้เราก็ เรียกว่าปฏิบัติหลวงพ่อ หลวงพ่อเหล่านี้ก็เป็นผู้ที่มีพระคุณแต่ลูกศิษย์ทั้งหลาย เมื่อเราบวชมาใน วัดวาอารามเราก็จะต้องดูแลครูบาอาจารย์เรียกว่าดูแลวัดวาอาราม ดูแลพระ ผู้สูงอายุ เมื่อท่านป่วยแล้วเราบิณฑบาตก็หาอาหารมาให้ท่านฉัน ดังนั้นก็เดี๋ยว อัดตอนสองต่อไปช่วงนี้หมดเวลาแล้วขอเจริญพร เจริญพร ญาติโยมทุกท่าน และก็ขอขอบคุณ สมาชิกเพื่อนใหม่ ที่ได้เข้าสมัครมาเป็นเพื่อนของ พระนันโท ชื่อว่าพระนันโท หรือชื่อว่าพระแดง พระแดงนี่เป็นชื่อเล่นชื่อเรียกกันมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ ท่านก็ตั้งชื่อให้ ว่านายแดง นายแดงทิพวรรณเป็นชื่อจริงชื่อเดิม ที่บิดามารดานั้น ตั้งไว้ให้ แต่พอมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ชื่อนันโทนี้ ก็เป็นชื่อของพระ เป็นชื่อของพระ ฉายาอวัคโล ฉายาอวัคโล แต่ฉายานั้นเราไม่ได้ลงไปในเฟซ ใช้นามสกุลภาษาไทย ทิพวรรณ วัด ของ อาตมาภาพพระแดงนี่ก็อยู่ที่วัดสร้างบุญ วัดสร้างบุญอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรี บางท่านก็ยังไม่ทราบว่า วัดอาตมาภาพนี่อยู่ที่ใด ก็เลยต้องแจ้งบอกให้ว่าอยู่ที่ อำเภอวิหารแดงตำบลหนองหมูอ้าวลืมบอกตำบลซะแล้ว อำเภอวิหารแดงตำบลหนองหมู วัดสร้างบุญอยู่ติดคลองพีรพัฒน์ ถ้าท่านจะมาจากกรุงเทพ มาจากทางกรุงเทพถ้ามาสายลำลูกการังสิตก็มาเข้าคลองสิบ เข้าคลองสิบทะลุมาหนองเสือ ออกหนองเสือมาก็จะผ่านวัดคลอง12วัดธรรมราช แล้วก็ทะลุมาวัดสร้างบุญออกอำเภอหนองแค ถ้าจะมาจากนครราชสีมา นครราชสีมาก็ผ่านสระบุรี ผ่านสระบุรีก็เลี้ยวซ้าย ตามฟอร์มของคนเขาบอกว่าสระบุรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาก็มาสายกรุงเทพ เมื่อถึงกรุงเทพแล้วก็ผ่าน อำเภอหนองแค เลี้ยวซ้าย ถ้าถึงหนองแคหมายถึงว่ามาจากสระบุรีโคราชน่ะ ถึงหนองแคเลี้ยวซ้าย รถจะวิ่งตามถนนคลองพีรพัฒน์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะถึง วัดสร้างบุญ อยู่ซ้ายมือ วัดสร้างบุญอยู่ซ้ายมือแต่ถ้าท่านมาทางลำลูกกานะ มาทางลำลูกกาก็อยู่ขวามือ มาสายทางลำลูกกาอยู่ขวามือมาทางสาย หนองแคสระบุรีเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือวัดเขียนว่าวัดสร้างบุญตัวหนังสือตัวใหญ่ๆมองเห็นหน้าวัดก็จะมีร้านค้าอยู่2ร้านอันนี้ก็แจ้งความประสงค์สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมายังไม่เคยรู้จักวัดสร้างบุญ พระแดง ไม่ได้เป็นเจ้าวาดนะเจริญพรบางท่านก็คิดว่าเป็นเจ้าวาด ไม่ใช่เป็นลูกวัด เป็นพระลูกวัด เรียนจบชั้น ธรรมโท กำลังต่อธรรมเอก ความรู้น้อย แต่ชอบพูดมากพระแดงชอบพูดมาก พูดความจริง เป็นพระนี่ไปพูดโกหกไม่ได้หรอกต้องพูดความจริง บางโยมบางท่านก็ลองภูมิ ลองภูมิอาตมาก็เคยมีอาตมาก็เลย รู้ว่าเขาลองภูมิก็เลยพูดความจริงซะ พระโกหกไม่ได้พระผิดศีลนะโกหก ดังนั้นก็ขอขอบคุณเจริญธรรมเจริญไทย เจริญพร ที่สมัครมาเป็นเพื่อนพระแดงก็มีอยู่หลายท่านด้วยกันใหม่ๆทั้งหมดก็200กว่าท่านแต่จะได้พูดคุยสนทนา อยู่ไม่กี่ท่าน แต่ก็บางท่านก็สมัครมาเป็นเพื่อนแล้วก็ไม่ได้ทักเข้ามาเลยไม่ได้ทักเข้ามาหาสนทนากับพระแดงก็เรียกว่ายังไม่เห็นความจริง มาครึ่งๆกลางๆมาก็แบบปุบโผล่ ถ้าไปเป็นเพื่อนจริงๆแล้วต้องได้สนทนากันบ้าง ไม่สนทนาก็เราจะไม่รู้ความจริง เรียกว่าขึ้นต้นไม้ไม่ถึงยอดกิ่ง ก็ไม่เห็นอะไรที่สวยงาม ขึ้นต้นไม้ก็ต้องขึ้นที่สุดยอดแล้วท่านจะมองดูวิวทิวทัศน์ให้สวยงาม จะมองเห็นภูเขา หลายหลากสีเห็นต้นไม้หลายหลากสีเห็น ภูเขาหัวโล้น เขาเรียกว่าขึ้นยอดไม้ ไปให้ถึงกิ่ง ถ้ารู้จักแล้วไม่ได้คุยสนทนากันก็เรียกว่ามาไม่ถึงจุดนั่นเองก็จะไม่เห็นอะไรดีๆขอเจริญพรเจริญธรรมเพียงแค่นี้